สวัสดีค่ะทุกทุกท่านค่ะ วันนี้แม่น้อยก็ได้ไปเปลี่ยนยางหลังนะคะสองเส้นค่ะ
อืม
แล้วก็เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะคะ ขอเอ่อแม่น้อยกราบขอบพระคุณท่านผู้ใหญ่ใจดีที่มีเมตตาในครั้งนี้นะคะ ขอให้ท่านมีแต่ความสุขความเจริญสุขภาพร่างกายแข็งแรงตลอดไปค่ะร่ำรวยร่ำรวยนะคะ ที่ท่านเมตตาให้แม่น้อยได้เปลี่ยนยางในครั้งนี้ค่ะ แม่น้อยก็จะเอารถนะคะไว้ให้ใช้ดูแลเด็กๆนะคะ ทั้งบ้านสามบุญแล้วก็บ้านถุงทองแมวสามขาค่ะ ไม่ว่าจะไปซื้ออาหาร ไม่ว่าจะไปซื้ออ่าไม่ว่าจะไปวัคซีนหรือว่าพาเด็กๆไปในเรื่องเจ็บป่วยแบบกระทันหันอย่างนี้นะคะ คือรถมันก็สำคัญมากนะคะ ถ้าไม่มีรถก็ก็ถือว่าลำบากที่สุดเลยค่ะ ถ้ารถเป็นอะไรก็ถือว่าลำบากมากเลยนะคะ แม่น้อยก็กราบขอบพระคุณท่านอีกครั้งหนึ่งนะคะ เนี่ยค่ะ แม่น้อยหลังจากที่เสร็จธุระทำทุกอย่างกับเรื่องรถเสร็จแล้วนะคะ แม่น้อยก็จะไปซักผ้าค่ะ ซักผ้าเสร็จแม่น้อยก็มามาที่บ้านนะคะ มาดูแลเรื่องกรงค่ะ วันนี้นะคะน้องจะมาบอกกล่าวเรื่องน้องบุญทวีด้วยนะคะ เพราะว่าสี่โมงครึ่งนะคะ คุณหมอบอกว่าน้องผ่าสี่โมงครึ่งแล้วก็หลังจากนั้นคุณหมอก็โทรมาบอกเนาะบอกแม่น้อยนะคะ ว่าอาการของน้องก็ถือว่าหายใจดีขึ้นนะคะ แต่ว่าเรื่องตับนะคะ เรื่องตับก็ถือว่าอยู่ในขั้นที่แย่นิดนึงอยู่ค่ะ แย่นิดนึงอยู่นะคะ แล้วก็เรื่องน้ำในปอดแล้วก็น้ำในช่องท้องนะคะ แล้วคุณหมอถามแม่น้อยเรื่องเกี่ยวกับการไปเข้าน้ำเกลือนะคะ ว่าเหมือนเขาจะมีน้ำเกลือเยอะเพราะเข้าในทางเส้นอ่าตรงเส้นหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คุณหมอแบบประมาณนี้ค่ะว่าน้องได้ไปเข้าน้ำเกลืออะไรมาไหมอย่างเงี้ยนะคะ แม่น้อยก็บอกว่าได้ไปสองวันอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่าหลังจากผ่าตัดแล้วก็ก็ต้องรออีกนะคะ คุณหมอบอกค่ะ ต้องรออีกสักประมาณอาทิตย์หนึ่งนะคะ เพราะว่าอาการของน้องในเครื่องเกี่ยวกับพวกเครื่องในอะไรของน้องไม่ได้ดีมาตั้งแต่ตอนแรกๆแล้วอย่างนี้นะคะ โทรมมากอย่างนี้นะคะ คุณหมอบอกค่ะ ก็มีหลายเรื่องที่คุณหมอพูดให้ฟังอยู่ค่ะ แต่ว่าแม่น้อยก็จำไม่ค่อยได้นะคะ แม่น้อยก็ขอโทษด้วยนะคะ เดี๋ยวถ้าคุณหมอโทรมาอีกแม่น้อยจะอัปเดตอาการให้กับทุกท่านได้ฟังนะคะ แม่น้อยอยากให้น้องบุญทวีค่ะ ได้มาอยู่กับแม่น้อยจะได้มาอยู่กรงใหม่ที่แม่น้อยที่ท่าน เอฟ ซี จากแดนไกลได้สร้างให้กับเด็กๆบ้านสามบุญนะคะ แม่น้อยอยากให้น้องหายนะคะ แม่น้อยก็ขอขอภาวนานะคะ ให้น้องหายแล้วได้มาอยู่กับแม่น้อยนะคะ เป็นกำลังใจให้น้องนะคะ แม่น้อยก็ลุแม่น้อยก็กราบขอบพระคุณทุกท่านที่ส่งกำลังใจให้กับน้องบุญทวีนะคะ แม่น้อยขอให้ทุกท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยตลอดไปนะคะ เนี่ยค่ะ โดยเฉพาะคุณยายหมอนะคะ ที่รับเคสของน้องบุญทวีค่ะ ไว้ในความดูแลทุกบาททุกสตางค์ที่ท่านดูแลแม่น้อยก็กราบขอบพระคุณท่านอีกครั้งหนึ่งนะคะ ขอให้ท่านและครอบครัวมีแต่ความสุขความเจริญร่ำรวยร่ำรวยค่ะเนี่ยค่ะ แม่น้อยก็ได้มาดูแลเด็กๆต่อนะคะ ไม่ว่าจะเด็กๆที่บ้านของแม่น้อยนะคะ จะมีทั้งหมด สิบเจ็ด ตัวรวมกับน้องบุญทวีนะคะ ตัวที่ สิบเจ็ด ค่ะ แม่น้อย ก็นี่แหละค่ะ ดูแลตอนตอนนี้ก็คือเด็กๆในในบ้านสามบนก็สุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกตัวนะคะ ค่ะหลังเด็กๆที่ทำหมันมาในบ้านเด็กๆที่รับวัคซีนมาอย่างนี้นะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากๆนะคะ